จาก EP ที่แล้วนะครับ เราไปกางเต็นท์ที่ดอยแดง ตอนนี้เรากำลังจะไป แพร่กันนะครับ จังหวัดแพร่
แพร่พะเยา
แพร่พะเยาเชียงรายจะถึงเชียงรายแล้ว
เชียงราย
เราก็ปั่นจากเบตงมา Way to Makkah เบตงซาอุดิอาระเบีย เราจะทำ mission แรกก็คือเบตงแม่สาย ภารกิจแรกนะครับ เบตงแม่สายเราก็กำลังจะพิชิตและ
เราจะมีข่าวดีจะบอก
เขาดีละ
ด่านที่คารากอลัมมันจะปิดในเดือนตุลาคม
อ๋อเราต้องไปปากีสถาน
เพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปและห้ามแวะที่ไหนเลยหลังจากนี้เราจะต้องรีบปั่นจักรยานไปให้ถึงคารากอลัม
เพราะว่าที่เขาจะปิดด่านเนี่ยเพราะว่ามันจะมีหิมะด้วยใช่ป่ะ
ใช่
แล้วก็ด่านจะปิดแต่เราก็มีแผนสำรองแหละเดี๋ยวค่อยบอก
โอเค
โอเคเดินทางกันต่อไป
เหมือนไม่ได้ปั่นปะ
<laughs>
หน้าใสจริงไหมดิ
ใส่จริงแต่มีสิว
สงสัย เป็นสิววันธรรมดาอยู่แล้ว
โอเคไป
วัยรุ่นนะ
ดู มีการตากด้วย
โอ้ยมันจะหลุดนะ ตกใส่เมื่อกี้ลงแรงเกิน
นี่คือชีวิตนักเดินทางใช่ปะ
ใช่ตากผ้า
ซักผ้า
ที่รถ
<laughs> ก็คนมันชอบซักผ้าเนาะ
แรงเกินอ่ะวู้ เหนื่อย
คือ เอาเรื่องอะเนินนี้ ดูเหงื่อ สุดมาก
ข้างบนมีร้านค้าอะไรอย่างงี้ไหมคะอ๋อมีด้วยเหรอ
มีเรื่อยๆ
อ๋อมีเรื่อยๆเด้อ ทำใจก่อน
ข้าวเหนียวไม่มีเหรอครับ งั้นขนมปังธรรมดาก็ได้ครับ
เอาขนมปัง
ขนมปังอีกหนึ่ง นี่ไอติมนะครับ
จะไปถึงไหนเนี่ย
จะไปเชียงรายครับ
โอ้ไปนี่
ครับ
ไปตั้งแพร่ก็ต้องขึ้นเขาอยู่ดี
อ๋อแพร่ก็ขึ้นปางลำปางก็ขึ้น
เออ ครับแพร่แล้วก็ไปที่อำเภอสองล้องกวางแล้วก็
อ๋อล่องกวางแล้วก็เข้าไป
ไปที่งาว
งาวแล้วก็ไปพะเยา
แล้วก็ไปพะเยาเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้ขึ้นนี่หน่อยแล้วก็จะลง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 แล้วก็ขึ้นอีกหน่อยแล้วก็ลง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 สบาย
อ๋อ
อ๋อโอเคค่ะ
เลย
โอเค สดชื่น
<sighs>
ไอติมกลางภูเขา
พี่แล้วจะไป
ไปต่อครับไปลาวไปจีน
โอ้ข้ามไปปุ่นเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
โอ้ดีเนาะ
<laughs>
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะโชคดีนะคะ
งาม ที่สุดนะ
ไปแล้วนะ
ว้าว ลงยาวๆเลยจ้า
อ๋อเอาหนึ่งถุงค่ะ
มัน คืออะไรกิฟ
กลอยที่เขาไว้ใส่ในกล้วยทอดอ่ะที่มันแบบ
ใช่ ที่ใส่ในถั่วแผ่นน่ะ
รสชาติอร่อยอร่อย
ทำกอยข้าวเหนียวมูนเห็นไหมอันเดียว
อ๋อ มันเป็นพืชเหรอครับ
ใช่นี่แหละต้นมันอยู่ในเนาะ
เป็นของป่า
นี่อร่อยมากนี่ขายดี
อืม อร่อยเลยเห็นเขาขายกันเต็มเลย หวาน
อืม
คือถ้ายังไม่ทอดมันจะเป็นสีนี้
ใช่สีขาว
อ๋ออันนี้ก็คือกลอย
ใช่ค่ะก้อยนึ่ง
ที่นึ่งอ๋อนึ่งลองชิมเปล่าๆได้ไหมคะพี่
ได้ได้ได้ ถ้าคลุกเครื่องก็จะอร่อย จืดไหม
กินไม่เป็นอ่ะ
แต่ถามตัวเนี้ยขายดีสุด
ไข่อันนึงให้แฟนชิม
ได้ได้ได้
คุณแฟนมาลองค่ะ
มันแบบ
มันไม่มีรสชาติอ่ะ
มัน
มันยัง
เนาะ
ใช่
ไม่มีรสชาติเนาะ
ใช่
แล้วถ้าเราคลุกเครื่องมันจะเป็นยังไงคะพี่
มันก็จะเหมือนเราผ้าข้าวโพดผ้ากล้วยอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวลองกินใหม่แล้วมันแตกต่างเลยแหละรสชาตินะ
โหให้เป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเลยอ่ะเขาบางคนเขากินแทนข้าวเหรอคะ
ใช่
มันอิ่มนานเหรอคะ
ใช่อิ่มนานคนโบราณไม่มีข้าวเขากินตัวเนี้ย
อ๋อมันอยู่ในดินเหรอคะ
ใช่นี่นี่หัวมันจะมีรากมีอันนี้เห็นไหม
อ๋อ ไม่เคยเห็น
เนี่ยมันจะมีราก
ค่ะ
เราต้องปอกให้เอี่ยมก่อนที่เราจะมาสไลด์มันอ่ะ
วะอะลัยกุมสลามครับ
ผมว่าไม่เจอกับอาบังแล้ว โอ้อยู่เชียงรายนั่นแหละ
โอเค วันนี้วันพักผ่อนตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดแพร่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปตัดผมยีกัน ผมยาวมาก ไป อันนี้คือ before นะครับ โอเค
เอาแล้ววินาทีฉุกเฉิน ยางแบนแต่แต่เลย
เอาอันนั้นไหนที่แกะ
คือประเด็นคือรีบด้วยไง
ก็สะดวกครับ
ต้องดูด้วยนะว่าตรงไหนมันรั่ววะ เหมือนตรงนี้เลย เฮ้ย
รีบไปถ่ายงานซะได้
สาไปตัดผมแม่ แล้วเพิ่งมารั่วจังหวัดนี้ด้วยนะ
เปลี่ยนยางก่อนแล้วกัน
จะถ่ายงานยังไงก่อน
ดูสภาพ
แต่ว่าฉันว่ามันน่าจะแห้งเร็วมั้ง
ก็ เดี๋ยวไปถ่ายวันนี้แหละจะได้จบ
แต่งหน้ามาเพื่อซ่อมรถ <laughs>
ลืมกล้องเมื่อกี้ เราก็รีบไปเอาแล้วก็แบบ ฝนตกหนักมากตอนนี้ ฮัลโหล ไปไหนนั่น ทุกอย่างเราก็ต้องถ่ายเนาะ เมื่อกี้คือนึกว่าลืมกล้องคือหาในกระเป๋าทุกที่เลยอะ ทีนี้เราก็นึกว่ามันหายหรือว่าลืมที่ร้านอะไรเงี้ย ก็เลย รีบวิ่งไปปั่น ไปหาที่ร้านสรุป อยู่ในกระเป๋าหน้า โห เดี๋ยวขอกลับไปพักผ่อนก่อนตอนนี้คือเปียกมาก มากๆอ่ะ โอ้โหเมื่อคืนวุ่นวายมากนะครับกล้องเราไม่ได้หายยางแบนด้วย ไม่เคยในวันนี้ก็ฝนตก เรากำลังจะแฉลบเข้าลำปางแล้วก็ มุ่งหน้าเข้าสู่พะเยาแล้วก็เชียงรายไม่เป็นไรเจออุปสรรคยังไงเราก็ต้องโซบาต้องใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆไปนะเพราะว่าดูจากพยากรณ์แล้ว ตลอดสัปดาห์นี้คือฝนตกไม่เป็นไรเราก็ลุยไปเลยลาก่อนแพร่ เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปเลยฝนตกแล้วก็เจอเนินภูเขาเลย วิวทุ่งนา สวยมากอ่ะ สวัสดีครับ
เป็นวันที่ฝนตกแล้วก็ไม่มีแดด พอมันไม่มีแดดอ่ะ มันชิลเกินอ่ะ ปั่นความเร็วแค่แบบ14 15 16 17อะไรประมาณนั้นเอง บางทีก็แบบจอดถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ย ชิลเกิน
ไป ไง
นี่ของเราเอง
ไปถึงเขตลำปางก็พอวันนี้เนาะ แล้วก็ค่อยเข้าไป พะเยา
กา
สดะเว ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปอำเภอง่าว
งาว
งาว
ง่าวแปลว่าโง่
<laughs> อำเภองาวใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วก็ ฉลับเข้าลำปางนิดนึง
ฮึบฮึบฮึบ มาดูกันดีกว่าว่าจะขึ้นเขาหรือเปล่าถึงเชียงรายแล้วอีชาเรา2 วันถึง ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเลยเหรอ
โอเคเดี๋ยวเรา พักกินข้าวกัน
ข้าวของเราก็คือไข่เจียวจ้า กินง่ายสุดและไม่เลอะไม่หก ดะเว้
แล้วดูเนิน เนินด้านหน้าคือสูงแล้วเราดูดิ หน้าผา
นี่คือจุดสูงสุดยังวะ
ไม่รู้อ่ะ
นี่คือตีนเขาเองอะ จะน้อยนึง ดูดิเหลืออีกตั้งเท่านี้อะ แกเหนื่อยอะ กินข้าวเติมพลังก่อน เหนื่อยมาก เหนื่อยมากแบบมากมากมากอีก7 กิโลเราจะลงไปถึงข้างล่าง รถเยอะมากเลย มีแต่รถ10 ล้ออ่ะดูดิ สู้กันต่อไป ทำอะไรจ๊ะ
เติมลม ยังไม่ค่อยมี ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภองาวกำลังจะไปพะเยาแล้ววันนี้แต่ฝนแบบ เราก็พยายามรอนะว่าแบบเมื่อไหร่จะหยุด แล้วก็ไม่หยุด นะเดี๋ยวเราก็จะลุยแล้ว
เมื่อกี้แกบอกว่าเติมลมยางไม่ค่อยมี
ลมไม่ค่อยมี <laughs> ลมไม่ค่อยมียังไม่ค่อยมีอะไรวะ
<laughs> เอองง
คือพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนตกตลอดสัปดาห์เลย แล้วก็ เชียงรายก็น้ำท่วมด้วยเขาบอก ก็ลองไปดูว่าเป็นยังไง แต่เราก็ต้องไปพิชิตแม่สายก่อนนะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปเชียงของ แล้วก็ข้ามลาวกัน นี่พะเยาเชียงรายเหลือ2จังหวัดแล้ว ถึงพะเยาแล้วจ้า โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพะเยาแล้วนะครับ วิวด้านหลังเราแบบสวยมาก เป็นภูเขาแล้วก็มีทะเลหมอกด้วยใช่ไหมกิ๊ฟ
โอ้ อลังการมากแบบเห็นแบบ ตะโกนอ่ะเห็นมาแต่ไกลเลย
ก็คืนนี้เรานอนที่นี่แล้วก็เหลืออีกแค่จังหวัดเดียวแล้วจะเข้าเชียงรายแล้ว แล้วก็ไปพิชิตแม่สายกัน
มาดูกันว่าจะเป็นยังไง
เย่ โอเควันนี้เราจะไปเส้นหลักนะ เพราะว่ามีคนแนะนำว่าถ้าเราไปเส้นรองเนี่ยจะมีโอกาสเจอน้ำท่วม ถ้าเส้นหลักเนี่ยไม่เป็นไรไม่ท่วม โอเค ตอนนี้ฝนก็ยังตกนะ แต่ตกแบบปอแปะปอแปะปรอยๆ ไม่ได้ตกแบบหนักมาก
แล้วเรานะคะกำลังเข้าสู่จังหวัดเชียงรายแล้ว สุดยอดอ่ะ โอ้ยเก่งมาก ใช้เวลา 42 วัน เกี่ยวกับการเดินทาง ไปยีนำไปดูแมปไปนะคะมาในเมืองแล้ว ดีใจมาก
เหนื่อยอยากกินชาบูครับ
เดี๋ยวเราจะไปกินเนื้อกัน
เพิ่มพลัง
เป็นไงจ๊ะบางยีถึงแล้ว
ในที่สุดก็ถึงอ่ะ 90 กว่าโล
ใช่โหดมากวันนี้เราปั่น เรานึกว่าจะมีเขาแต่ว่าไม่มีเขาเลย
ไม่มี
เนอะ
จิบจิบแค่นี้
เราเก่งที่สุด
สัก500 โลก็ได้
โอ้โหน้ำหนักปะนั่นน่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านเนื้อ Home Meat เอ้ยเลิศบ้านเนื้อ Home Meat นะคะ
อยากกินเนื้ออยากกินเนื้อพอดี
แถวนี้เป็นหมู่บ้านมุสลิมหมดเลย
ย่านมุสลิมหมดเลย แล้วเราเพิ่งจำได้ว่าเราเคยมากินโรตีป้าใหญ่
ใช่แล้วก็แถวนี้ด้วย
เคยมากับตั้ม
ใช่ รอบนี้เรามากันสองคนนะ
ไอ้ตั้มไม่ต้องมาหรอก เป็นมือที่สาม ไม่ต้องมา
ใช่ไหม
ขอโทษ
แต่โทรมาทุกวัน
ไอ้ตั้มโทรมาทุกวันเลย
บอกแล้วว่ายีเป็นผู้ชายที่ขยันที่สุดในโลกเลย มันเว้นบิโน เมื่อกี้เรากินอะไรมา
เมื่อกี้เรากินชาบู
เดี๋ยวเราจะไปกินเบอร์เกอร์กันต่อ
ทำไมคนที่นี่ใจดีจัง
ห้องนี้เนี่ยพี่เขาก็แบบ ช่วยเรา
คน support อ่ะ
ใช่ขอบคุณมากๆเลยอันนี้เรามาซื้อเบอร์เกอร์นะคะ นี่ นี่เบอร์เกอร์อ่ะทุกคนเลย อุ้ยกล้องนี่เห็นหมดเลยอ่ะ
โอเค 1 2 3 Waerung Painai ปิ้ง เย่อบอุ่นมากอันนี้ก็คนแวงนะครับมาอยู่นี่
ค่ะอยู่นี่คนเดียว
คน
คนเดียวที่แปลว่าไหลรู้จักทุกคน
ใช่แล้ว
มาก
เดี๋ยวจะได้คนเมืองแล้ว
เฮ้ย
เมืองเวง ได้คนเมืองเวง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เชียงราย
หอนาฬิกาเชียงราย ว้าสวยมากข้างหลัง
ทุกคนมารอสิ่งนี้
แกเห็นไหมแกเห็นไหม Morning ค่ะ
อยู่น่าจะมีลองถามดู
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านโรตีป้าใหญ่ เดี๋ยวไปกินที่ปากี
ซ้อมก่อน
นี่จ้าตอนนี้นะคะเรามาทำบัตรประชาชนใหม่ ที่เป็น เวอร์ชันใส่ผ้าคลุมแล้ว จีนปากี อิหร่านดูไบแล้วก็สหรัฐ ทั้งหมด7ประเทศค่ะ
แล้วหนูก็ปั่นกลับ
ไม่ปั่นกลับค่ะบินกลับ
บินกลับแล้วจักรยานส่ง
จักรยานส่งกลับค่ะ
จะคือส่งจากซาอุดิเลย
ใช่ค่ะมันส่งได้ค่ะ
อ๋อ
ผ่าน cargo ค่ะเป็นเรือ เป็นศาสนาอิสลามนะคะ เห็นไหม นี่คือเราเอง ได้มาแล้ว บัตรประชาชนใบใหม่ สวยมากอ่ะ หน้าตาดูผ่องใสมาก
มาละหมาดวันศุกร์แล้วก็ อุ้ยตกใจเหมือนกันว่าคนบ้านเรามาต้อนรับแล้วก็มาทำงานที่นี่เยอะมากอ่ะ
ใช่ แล้วเขามาทั้งหมู่บ้านอ่ะ
ดีใจอ่ะ
ตื้นตันที่สุด ขอให้ริสกีเพิ่มพูนทุกคนเลย ขอให้อัลเลาะห์ตอบแทนนะคะ คนมาต้อนรับเยอะมาก อ่ะ ได้ค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยโอ้โหคนเก่ง
เพิ่งเกิดเลยดูสิ พามาเที่ยวซะแล้ว
มาเจอพี่โซเฟียเลย
ขอบคุณมากๆเลย
จริงก็แซ่อะไรนะ
แซ่ฟ่านค่ะ
แซ่ฟ่านใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้แล้วก็เห็นไปไต้หวันก็คุยกัน
สลามอะลัยกุมค่ะสลามอะลัยกุมค่ะ
พอดีอยากจะขอดูอาให้
ขอบคุณมากๆนะคะ
นะครับ
ค่ะชุกรอนนะคะ
ขอให้เราคุ้มครองตลอดเส้นทางนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอดูอาให้นะครับ
Selamat pagi วันนี้เรากำลังจะไปพิชิตแม่สายแล้ว2-3 วันที่ผ่านมาเราก็มานอนบ้าน
บาบากับอาบายนะคะ
ก็ภารกิจหลายอย่างเลยไปเตรียมของแล้วก็แวะไปช่วยน้ำท่วมด้วยนะ แล้วก็ตอนนี้เราก็ดูสภาพอากาศแล้วก็โอเคก็คือ ทางนู้นน้ำไม่ท่วมแม่สายเราก็จะไปพิชิตแม่สายกันเนาะ แล้วก็วันนี้ จะพาไปกินในนั้นด้วย
อยากกินน้ำเงี้ยว เพราะว่ามาเหนือก็ต้องกินขนมจีนน้ำเงี้ยวป่ะ
โอ้
ก่อนฮัทเนี่ยมันจะเป็นวีซ่าท่องเที่ยววีซ่าเปิดทั่วไป
ก็ซอย
โอเค ไม่มีอะไรจะฝาก
เดี๋ยวสักก็แล้วนะครับ
วันนี้ขอเป็นเจ้าภาพเลย
ขอบคุณค่ะ
ทางปลอดภัยเราคุ้มครองนะ เลยคุ้ม
เออ
ให้ลูกหลาน
ลูกหลาน
เดินทางปลอดภัยให้อัลลอฮ์คุ้มครองเจอที่สิ่งดีๆในชีวิต ไปถึงที่นู่นนะดูให้ป้าแข็งแรงด้วยนะ
ใช่อินชาอัลลอฮ์ครับอินชาอัลลอฮ์
ดูให้พ่อแม่ป้าด้วยขอแค่นี้ไม่ขออะไรแล้ว
เดี๋ยวป้าไปขอเอง
นะจะให้ไปเหรอ
ปั่นจักรยานไป
เลยนะไปไม่ได้แล้ว
ปั่นจักรยานไปกับบาบา
อันนี้คือกินระหว่างทางได้เลย
ก็คือฉีกกินได้เลยเหรอ
ได้เลยทอดเรียบร้อยสำเร็จ
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะ
น่ารักมาก
แม่ซิวให้คือ
ไว้ไปกินที่ลาว
ขอบคุณมากไปลาว
ไม่มีอะไรคิดถึงมาก
ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณที่ดูแลเป็นอย่างดีเลยยินดีที่รู้จักมาก
เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เช่นกันเหมือนก็มีลูกเพิ่มอีกสองคน
ๆ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ
จ้าโอเค
โอ้บ้านนี้แบบใจดีมากอะเราประทับใจมากคนเชียงรายเนาะ
รู้สึกเหมือนครอบครัวเลยอะครับ
ใช่
ใช่
รู้สึกเหมือนมีครอบครัวเพิ่มมาอีกเลย
ก็คิดอย่างนั้นแหละก็คิดว่าเป็นลูกทั้งสองเลย
โอ้ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ
จ้าไม่เป็นไร ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งความหวังไว้ขอให้อัลเลาะห์ตอบรับดุอา
ผมก็ขอให้ดูอา มาได้ไปฮัจญ์พร้อมกับเราปีหน้าแล้วกัน ครับ ตื่นเต้นน่ะบ้าบ้า
ฮัจญิมับรุกขอเดินทางอัลเลาะห์คุ้มครองปลอดภัยนะครับลูกๆต่อยอดที่บาบาทำไว้
ได้เลยครับ
เพราะตอนนั้นบาบาตั้งใจว่าจะปั่นรอบเอเชียเป็นวงกลมนั่นแหละ
อืม
เราขึ้นไปถึงสามแยกซินเกียง แล้วก็ลงมาแล้ว2 ปีก่อนปั่นอ้อมทางนี้ว่าไปถึงซาอุดีแล้วจะขึ้นทาง เอเชียกลางคาซัคสถานแต่ปรากฏว่ามีปัญหาเรื่องวีซ่า
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะไปสานต่อ
ก็ไป ให้ลูกๆสานต่อเส้นทางฮุจญาตไทยที่ปั่นจักรยานไป Makkah ประกอบพิธีฮัจญ์ ซึ่งบาบาเป็นคนแรกที่เป็นคนเริ่มต้นแต่ลูกๆจะไปต่
เออ อ่า ไปถึงคนแรก
อยอดให้ <laughs> ทั้งหญิงและชายซุบฮานัลลอฮ์วะอัลฮัมดุลิลลาฮ์
เอ ออินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ครับ
โชคดี
ขอบคุณบาบามากเลย
ครับ
อีจะร้องอีกแล้ว
ไม่บาบาให้คำปรึกษาแบบได้เยอะเลยอ่ะเพราะว่าบาบาไปปั่นจริงเลย
ไม่รอไม่ได้ อันนี้เป็นของจริง ครับลูกๆแล้วคุ้มครองครับการเดินทางในเส้นทางของพระองค์
อืม โอเค
เราจะมีการปกป้องจากพระองค์ให้ถึงจุดหมายปลายทางตามเนียดที่เราตั้งใจไว้
ไป เตรียมตัวเดินทางการฝนตกแล้ว
คือจะบอกว่าเส้นทางที่เราผ่านเนี่ยเราเจอแต่คนดีๆพลังงานบวกแล้วมิตรภาพที่ระหว่างทางที่เราได้เจอเรารู้สึกว่าเขาอ่ะเหมือนครอบครัวเราอีกครอบครัวหนึ่งเลยอ่ะมีพลังในการปั่นเลยอ่ะแบบโอ้โห fulfill มาก ขอบคุณที่ต้อนรับเราเหมือนลูกคนหนึ่งเหมือน น้องชายเหมือน ครอบครัวเหมือนครอบครัวแหละ
ได้ค่ะ
สดชื่น ไปจีนไปเรื่อยๆครับ คือระหว่างทางมีแต่คนใจดีจริงๆนะ อันนี้บางเขาชวนไปกิน โต๊ะจีนอ่ะ โต๊ะจีนที่เป็นมุสลิมนะ
โอเค ไม่รู้นี่เป็นหลานชาย
คือว่าเราสองคนกำลังจะปั่นจักรยานทำภารกิจไปมักกะใช่ไหม ก็ต้อนรับบ่าวของเราที่จะไปสู่มักกะไง
ใช่ โอ้
เออ อาม่าก็ทักไปใน
สมัยก่อน
Messenger นะพอดีพวกผมไม่ได้อ่าน บอกว่าถ้าถึงใช่ใช่
มันเยอะมาก
ไม่คนทักมาเยอะมากเหมือน
บอกว่าถ้าถึงแม่สายก็เชิญนะ
นม
นมแผ่น
นม
นมเนยเปิด
แผ่น
เขาเรียกว่าหน้านมอ่ะลูก
ทางซ้าย
หน้านม
เหมือนนั่นเป็นนม
เห่าเชื่อมา
ถ้าหาชื่อ
ได้ยินป่ะ
ซ้อมซ้อมซ้อม
เชื่อไหม
หาชื่อให้จีนยูนาน
จีนยูนานมุสลิม จิ้มก่อน เพื่ออะไรนะครับ
เพื่อกัน
ก็ไม่ตะเกียบไว้ติดข้าว มันจะได้ลื่น
อ๋อไม่ให้ตะเกียบติดข้าว
โอ้ขอบคุณทุกคนมากๆเลย ต้อนรับเราแบบ
ขอบคุณมาก มาตั้งใจตั้งแต่วันศุกร์แล้ว
แขกของอัลลอฮ์แขกของอัลลอฮ์
ไม่ใช่กับไม่เข้ารับสลามครับจริงๆแล้วศัพท์ที่เหมาะสมที่สุดเขาใช้คำว่ากลับสู่ศาสนาของอัลเลาะห์
สลามอะลัยกุมค่ะ
โซเฟีย
จริงๆให้หนูไปหาก็ได้
ไม่เป็นไรก็รู้จักอยู่บ้านเนี่ย
พรุ่งนี้ สลามอะลัยกุมค่ะสลามอะลัยกุมนะคะ
ค่ะเอาคำนี้แล้วนะ
สลามอะลัยกุมค่ะสลามอะลัยกุม้นะคะ
โอ ย เอาคำนี้แล้วสลามะนะคะ
จริงๆให้ไปหาก็ได
ไม่เป็น้ไรไม่เป็นไรเลย
บอกแล้วว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะปั่นไปหา
ติดตามตั้งแต่อยู่เชียงรายอีก จริงดูหน้าแล้วตัวจริงหน้าเด็กมาก
ขอบคุณนะคะค่ะ
แล้วกินข้าวอิ่มหรือยังนี่
ไม่เดี๋ยวกำลังกินอยู่แล้วก็กินข้าวมายัง
เรียบร้อยแล้ว
พี่น้องจากบ้านเรานะครับ มาต้อนรับเราเยอะมากเลย นี่ไปไปไปครับ
อ๋ออยากกินนะ
Inshallah lebih boleh pergi sini belakang. รู้สึกอบอุ่นมากอ่ะ เดี๋ยวพิชิตค่อยไปพรุ่งนี้แล้วกันนะ ไม่ทันวันนี้ ดู
โอ้ยมาไกลกันมากเลยดีบ๊ายบายหน่อยเร็ว ขอบคุณนะคะ Terima kasih บายอบายอขอให้ริสกีเพิ่มพูนทุกคนเลย
Selamat pagi วันนี้เราจะไปพิชิตแม่สายกันแล้วหนึ่งภารกิจกำลังจะ complete แต่เรามากินข้าวก่อน
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้
วันที่46
46ของการเดินทาง
ของการเดินทาง
โรตีนาน
ซามูซ่า
เป็นแบบมันฝรั่ง
รสชาติแบบไม่จัดจ้าน
อ่าต่อ
เทศมันไม่มีใบสั่งยาเขาไม่ขายยาปฏิชีวนะให้
เดี๋ยวเราจะไปพิชิตแม่สายแบบช่ำๆ
เฮ้ยแบบตื่นเต้นอ่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง mission ที่ เรากำลังจะ complete นะจะทำสำเร็จแล้ว ก็คือการพิชิตเบตงแม่สาย เฮ้ยตื่นเต้นมากพร้อมปะ
พร้อมแล้ว
ตื่นเต้นอ่ะ
เรากำลังจะถึงเหนือสุดแดนประเทศไทยแล้วนะคะ ปั่นมาด้วยสองขาของเรา นั่นไงเหนือสุดแดนสยาม เราก็ถึงแล้วค่ะทุกคน The North Most of Thailand
โอเควันนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับเหนือสุดแดนสยามนะครับก็คือแม่สายนั่นเองนะครับเราก็ปั่นจากเบตงมาถึงที่นี่ประมาณ 46 วัน อันนี้คือรวมแบบแต่งงาน way to นิกา way to ไปช่วยน้ำท่วมคือ ตลอดระยะเส้นทางที่เราผ่านมาเนี่ยเราเจอแต่มิตรภาพที่แบบรู้สึกว่า ใจฟูมากคือทุกคนน่ารักแล้วก็รู้สึกเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะ แกรู้สึกยังไงบ้างกิ๊บ
รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกการต้อนรับเลย นั่นแหละเรารู้สึกฟูตลอดเวลาเลย ตลอดเวลานะไม่ได้แบบทุกวันคือตลอดเวลาเลย มันคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ กับการที่เราปั่นจักรยานมาครั้งนี้เนาะ
คือได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างเลยก็อันนี้ก็เป็นแค่ mission แรกที่เราพิชิตเนาะยังมีอีกหลาย ๆ mission ที่เรา ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะทำให้ได้
ใช่
เป้าหมายใหญ่นี้ก็คือ Way to makkah นะครับ เราอยากจะไปมักกะฮ์ประเทศซาอุดิอาระเบียก็จะต้องทำให้ได้
ซาอุดิอาระเบีย
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเชียงของ ข้ามลาว แล้วก็เข้าจีน
ไปจีนใช่
แล้วก็ข้ามคาราโกรัมไฮเวย์เข้าปากีสถาน แล้วก็อิหร่าน ดูไบซาอุ นะครับ